นอนนิ่งๆ นั่งให้เรียบร้อยก่อน โอเค เรียบร้อย นิ่งๆ อะไรหรอ หืม อะไร น้องจะกินอะไร จะกินหมูปิ้ง มันไม่ได้ ลูกพลับ ลูกพลับนั่งลง พลับนั่งลงเลย แล้วดูตัวดิ ฮะ ดูสภาพดิ เนี่ย หลังแบนเป็นไม้กระดานอัดแล้วเนี่ย ไม่มีทรงเหมือนหมาแล้ว ฮะ หนูเป็นหมูแล้วรู้ไหม กินให้มันเป็นเวลาเข้าใจไหม ไม่ใช่กินทุกอย่าง ขอทุกอย่าง เข้าใจไหม ลูกพลับ ลูกพลับเข้าใจหรือเปล่า ฮะ ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องเถียง เนี่ยเถียง ไม่ต้องเถียงเลย อ้วนแล้วเข้าใจไหม เนี่ยจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ดูนอนดิ ตัวแบนตั้งแต่แล้วเนี่ย ฮะ แล้วดูแม่เราดิ ตัวเล็กนิดเดียว และนี่เราเนี่ย ตัวใหญ่กว่าแม่ตั้งเยอะ ฮะ ใหญ่กว่าพ่อแม่มากเลยเนี่ย กินตลอดเวลาเลยอ่ะ ไม่ต้องเถียงเลย เถียงทำไม พูดความจริงเนี่ยว่าอ้วนเข้าใจไหม หืม ลูกพลับ